รอบนี้ YouTube เอาจริงคุณผู้ชม ใครที่เป็น content creator สาย AI เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะสัมผัสได้แล้วว่า โอ้โห เหมือนมีพลังงานบางอย่างจาก YouTube ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ AI ไม่ได้เป็นลูกรักอีกต่อไปนะแล้วก็คนที่ทำคลิปวิดีโอแนวแนวแบบ reaction เอาวิดีโอคนอื่นมาแล้วก็มานั่งดูแล้วก็หัวเราะขำๆวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยซึ่งที่ผ่านมาหลายๆคนก็มองว่าวิธีการทำวิดีโอแบบนี้เป็นเหมือนการทำนาบนหลังคนไปเอาวิดีโอคนอื่นมาแล้วก็นั่ง react เนี่ยนะครับ น่าจะได้รับผลกระทบทั้งหมดครับนะเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบนี้ คือเมื่อประมาณสัก 4-5 เดือนที่แล้วนะผมได้เข้ามาดูสถิติหลังบ้าน YouTube ของช่องตัวเองเนาะแล้วก็ช่องที่อยู่ในเครือของผมเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสงสัยว่าเอ๊ะทำไม YouTube ในเครือของเราเนี่ยทุกช่องเลยนะ engagement แล้วก็หลังบ้านเนี่ยสถิติต่างๆ มันค่อนข้างที่จะลดลงอะประมาณเกือบๆ3เท่าจากที่เคยได้เมื่อก่อน โดยที่เราก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนี้ ทั้งที่ข้อมูลแล้วก็คลิปวิดีโอต่างๆ ที่ผลิตอยู่ในเครือเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมีคุณภาพกว่าเดิมด้วยนะ เพราะว่าใช้ AI เนี่ยเอามา generate แล้วก็มีการแบบใช้ AI ช่วยในการค้นหาข้อมูล แล้วก็เอามาวิเคราะห์ แล้วก็เอามาทำเป็นข้อมูลชุดใหม่ๆ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอไปเนี่ยนะครับ มันน่าจะเกิดคุณประโยชน์ที่ดีกว่า แต่กลับกันก็คือยอดวิวค่อนข้างลดลงนะครับ ก็ไปค้นหาต้นตอจนได้ทราบว่าวิดีโอที่ถูกอัปโหลดเข้าไปใน YouTube เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างมีปริมาณที่มหาศาล ไปดูสถิติจากใน YouTube นะครับ ที่เขามีการโพสต์ออกมา ซึ่งจะเป็น YouTube ต่างประเทศนะในข้อความว่าสถิติการอัปโหลดเข้าไปในแพลตฟอร์มของ YouTube เนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยค้นพบว่ามันถูกอัปโหลดไปมากนะครับในยุคของการใช้ AI ในการผลิตคลิปวิดีโอ ซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนสามารถทำมันได้ง่ายขึ้นไงนะอย่างในน้องผมเนี่ยน้องตัดต่อในทีมงานผมเลยนะครับน้องเบสตัดต่อเนี่ยเขาใช้โปรแกรมแบบแชทนะครับในการคิดสคริปต์เพลงขึ้นมาจับโยนเข้าไปในแอป Suno Suno ก็จะแต่งเพลงออกมานะครับ แล้วก็เอาไปเข้าโปรแกรมของ AI อีกตัวหนึ่งนะทำภาพขึ้นมาแล้วก็เอามาประกอบกันเป็นวิดีโอ แล้วก็โยนเข้าไปในแพลตฟอร์มของ YouTube น้องผมทำแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่ AI มันเริ่มเข้ามามีบทบาทนะครับในการทำวิดีโอทำเพลงทำอะไรเงี้ยนะครับก็จับโยนเข้าไปวันหนึ่ง5วิดีโอ6วิดีโอคุณผู้ชมคิดดู มันเยอะมากนะโยนไปโยนไปโยนไปแล้วหลายช่องโดยปรากฏว่าทำแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วก็ใช้วิธีการเนี้ยในการหาเงินนะครับต่อเดือนก็มีรายได้เสริมเดือนละเป็นหมื่นกว่าบาทเลยนะ นะครับเป็นหมื่นกว่าบาทเลย บางเดือนได้ 9,000 บางเดือนได้หมื่นกว่า คิดดูว่าไม่ต้องทำอะไรอะนะครับแค่คลิกคลิกคลิกอย่างเดียวเลยใช้โปรแกรม AI โยนคลิปวิดีโอเข้าไป ซึ่งมันไม่ใช่แค่น้องผมคนเดียวไงที่ทำนะไม่ใช่แค่น้องในทีมงานนะน้องตัดต่อผมคนเดียวที่ทำไงว่าจะมีคนที่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็ทำเขาก็โยนวิดีโอเข้ามาใน YouTube แบบจำนวนมากนะครับ พอเป็นแบบนั้นปั๊บเนี่ย YouTube ตอนนั้นไม่ได้มี การควบคุมในส่วนของ AI แบบชัดเจนเหมือนเท่าตอนนี้ นะก็เลยกลายเป็นว่าพาให้คนที่เป็นตัวจริงเนี่ยนะครับ อย่างคนที่พูดจริง ๆ อย่างเงี้ยนะฮะ ยอดวิวลดลง engagement ลดลงนะครับรวมไปถึง หลังบ้านสถิติต่างๆเนี่ยลดลงกว่าเดิมหลายเท่านะหลายเท่าตัวอยู่บางช่องนะครับ แต่ของผมประมาณเกือบ3เท่า นะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอที่ผลิตจากคลิปวิดีโอคนจริงเนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ไงแบบที่จะผลิตวันละ5วิดีโอ6วิดีโออะไรแบบเนี้ยมันทำได้ยาก นะก็เลยกลายเป็นว่า คอนเทนต์ที่เป็น AI เนี่ยมันก็จะเยอะมากนะครับ แล้วทำไปทำมาปั๊บเนี่ยคอนเทนต์ที่เป็น AI เยอะๆเนี่ยนะครับมัน เป็นอะไรที่ดูแล้วมันไม่มีจิตวิญญาณ ดูแล้วเหมือนเราดูอะไรก็ไม่รู้อะนะครับมันไม่ได้เข้าถึงเหมือนกับคนที่ผลิตคลิปวิดีโอจริงๆ YouTube ก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยฉันน่าจะต้องมีอะไรมารองรับมันหน่อยแล้ววะ ไม่ไหวแล้วไม่งั้นคนเนี่ยโอ้โหหนีออกจากแพลตฟอร์มแน่ๆ เพราะว่า AI ที่ไม่ได้สร้างคุณประโยชน์ใหม่ๆ แบบเนี้ย มันไม่ work มันดูแล้วมันไม่ได้อะไรใหม่ๆเลย มันดูแล้วไม่มีคุณค่า เขาก็เลย ออกกฎมาควบคุมตรงนี้อีกทีหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่า YouTube จะต่อต้านคนที่ใช้ AI นะครับ YouTube บอกว่า AI เนี่ยฉันสนับสนุนอยู่แล้วนะอยากให้ YouTube เนี่ยมันก้าวไปควบคู่กับ AI เลย แต่ว่าขอเป็น AI ที่มีการแบบสร้างสรรค์หน่อยได้ไหม เช่น มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งนะครับนะเป็นช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเล่าเนี่ยนะครับผม แต่ว่าเขาใช้ AI มาสร้างวิดีโอเป็นภาพประกอบอย่างดีเลยนะ เหมือนนั่งดูภาพยนตร์เลยนะครับ เออ แบบนั้นนะ YouTube โอเค ทำเนื้อหามาเอา AI มาประกอบเป็นวิดีโออะไรแบบนั้นนะครับเหมือนเป็นการเล่าเรื่องเนี่ย YouTube เขายังให้ไปต่อได้ เพราะว่ามันสร้างคุณประโยชน์ใหม่ๆนะครับ หรืออีกช่องหนึ่งอันนี้ผมว้าวมาก จากช่องเล่าเรื่องนะครับ ธรรมดาที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ แต่ก็ใช้ AI ในการแบบ generate แบบออกมาเป็นเสียงพากย์นะครับ ประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศเวียดนามประเทศแบบ จีนเกาหลีอะไรคือมันทำได้หมดกับประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยอเมริกาคือแบบมันทำภาษาได้หมดเลยนะครับก็ทำออกมาเป็น 20 กว่าภาษา แล้วก็อัปโหลดเข้าไปใน YouTube กลายเป็นว่าช่องเขา go inter ไปเฉยเลย สร้างรายได้มหาศาลเลยจากการที่เนี่ยแค่ใส่ภาษาเนี่ยคนพูดเหมือนเดิมนะเนี่ยนั่งพูดแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดคุณดูอยู่ต่างประเทศอ่ะคนดูอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเสียงพูดก็จะเป็นภาษาอเมริกาเลยนะครับ อังกฤษเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับนั่นคือการใช้ AI แบบสร้างคุณประโยชน์ใหม่ พอทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันก็สามารถรับเงินได้เหมือนเดิมนะครับ ได้ยอดวิวที่ดีเหมือนเดิม ส่วนคนที่ใช้กลยุทธ์เหมือนเดิมเนี่ยนะครับนะผมไปดูหลังบ้านของน้องมา ช่องน้องเนี่ยทำทั้งเดือนเลยนะครับโยนไปโยนมาลงคลิปวิดีโอไปเนี่ยนะครับ มันเริ่มเห็นผลตั้งแต่ช่วงหลังแล้วนะไม่ใช่ว่า15 กรกฎาคมเนี่ยเห็นผลเลยนะก่อนหน้านั้นอ่ะมันเริ่มเห็นผลมาแล้ว ทำทั้งเดือนเลยจากที่เคยได้เดือนละหมื่นกว่านะ 8,000 9,000 เหลือเดือนละ140กว่าบาทเหลือเดือนละประมาณสัก300นะฮะ ไม่ใช่แค่นั้นนะผมเข้าไปในกลุ่มของ Facebook นะครับที่คนทำ AI เนี่ยอยู่ในนั้น ที่เขาคลาสเรียนของเขาอ่ะคลาสเรียนพวก การทำ AI การใช้ในการทำวิดีโอนะครับมีการแบบเรียนคอร์สแบบเขียน prompt เลยนะมีแจก prompt แจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เข้าไปดูในกลุ่มนั้นนะครับ ปรากฏว่ามีคนบ่นเหมือนกันทำทั้งเดือนเลยได้400 300นะครับแล้ววันนึงทำเยอะด้วยนะ ทำเยอะด้วยแต่ยอดวิวมี6มี10มี50มี100อะไรแบบเนี้ยคือมันไม่เพียงพอไงพอยอดวิวมันไม่เกิดโฆษณาไม่เข้าไง ก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อคนที่ทำคลิปวิดีโอในแนวนี้นะครับโดนลดลงแล้วนะครับต่อจากนี้ไปเราก็จะได้เห็นอะไรที่เป็น จิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นนะครับ AI ไม่ได้หายไปนะ AI ยังคงอยู่ครับแต่ AI ต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีความแบบ advance มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือAI นะครับใครที่ใช้ AI สร้างวิดีโอขึ้นมาแล้วทำให้คนในโซเชียลมีเดียนะครับเข้าใจผิดว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับเช่นแบบพวกทำคลิปวิดีโอแล้วเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนรถแก๊สระเบิดรถอะไรเงี้ยคือคุณระวังให้ดีๆเชียว ผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์นะครับนะการเอาข้อมูลเท็จขึ้นสู่สาธารณะนะครับโดนจับได้นะครับใช้ดีๆ AI ใช้ดีๆนะก็อันนี้คือพูดถึงในมุมของ AI นะครับ ส่วน ใครที่เป็น content creator สาย React เนี่ยนะครับก็แน่นอนครับว่ามันไม่ได้สร้างคุณประโยชน์ใหม่ๆให้นะครับ ถามว่าทำได้ไหมต่อจากนี้ไปก็ทำได้นะครับแต่ว่าเงินอาจจะได้น้อยลงหรืออาจจะในคลิปนั้นๆอาจจะไม่ได้เงินเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายพวกเล่าข่าวพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันพอจะปรับปรุงได้นะครับเอามาแบบนิดๆหน่อยๆขึ้นมาโชว์ให้มันแบบมีกิมมิคเล็กๆที่เราพูดถึงอะไรแบบเนี้ยนะครับมันยังพอไปได้ มันยังพอที่จะทำได้นะครับแต่คนที่แบบ เป็นแบบ reaction อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมนะคือ YouTube เนี่ยเขาได้สร้าง AI ตัวหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันของ YouTube นะครับนะซึ่งเอามาตรวจจับนะว่าคลิปนี้เป็น AI สร้างไหมคลิปนี้เป็น React ไหมนะครับเขาสร้างมันมาโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็เอามาจับสิ่งนี้นะฮะ ซึ่งมันทำงานได้ดีด้วยนะถามว่าทำไมผมรู้แบบนั้นก็คือหลังจากที่ ระบบหลังบ้านผมห่วยแตกมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วหลังๆมาเนี่ยมันเริ่มกลับมาเนี่ย คือมันเริ่มจับได้ว่า วิดีโอต่างๆที่มันทำแล้วไม่เกิดคุณประโยชน์ใหม่เนี่ยนะครับมันถูกควบคุมแล้ว นะเขาพยายามดันตัวจริงให้มันขึ้นมานะครับก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องแล้วกันนะอาจจะยาวๆไปหน่อยแต่ว่าใจความสำคัญก็คือ การใช้ AI ต่อจากนี้ไปก็ให้มันสร้างสรรค์ขึ้น ให้มันมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับ คุณคิดดูว่าคนที่จะทำคลิปวิดีโอ การทำเพลงเหมือนคุณสมมติแล้วกันนะว่าวันนี้ผมจะทำเพลงรักใช่ไหมช่วยทำเพลงรักให้หน่อยแบบแอบรักเขาข้างเดียวเนี่ยเราก็โยนไปปึ้งคำแค่นี้คุณคิดว่าจะมีกี่คนนะที่ทำอะนะฮะมันก็จะมีคนแบบทำอย่างเงี้ยเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ AI เนี่ยคุณต้องมีความเฉพาะทาง คุณต้องให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณเองนะครับ แล้วคุณก็ทำมันไปเลย รับรองได้คุณอยู่ได้คุณหากินได้แน่ๆนะครับนะส่วนใครที่ React ก็ อันนี้ก็เล่าข่าวได้นะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่า YouTube เขาจะทำยังไงกับสิ่งนี้บ้างนะครับเนาะก็อัปเดตให้สำหรับคนที่ทำ content creator นะครับกับ YouTube หรืออยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ตามแต่เนี่ยนะครับนะสู้ๆแล้วกันนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ พยายามอัปเดตความรู้เรื่อยๆ ดูข่าวข่าวเรื่อยๆ ดูกฎกติกาของ YouTube ว่ามันเปลี่ยนไปทิศทางไหนนะครับ คุณจะได้จับมันทันนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของขวัญใจชาวบ้าน มีเนื้อหาดีๆมาเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ